สัตว์โลกก็ต้องเป็นไปตามกรรมครับทุกคน แต่ผมก็ไม่คิด ว่าวันนี้ มันจะมาถึงจริงๆเนี่ย แมนยู เพื่อน ไม่ได้รีบจาก เพื่อนรีบจากกันไปเลย มึงจะรีบจากไปไหนอะ แค่แค่เจอเชลซีวันพฤหัสมึงก็ถึงกับ มึงช็อกตายเลย ก็เป็นเพื่อนรักกันมาโดยตลอดอะ แล้วมึงมารีบจากไปแบบนี้วันพฤหัสกูจะเตะกับใคร หลวงพี่ไปจะสวดเนี่ยสวด
กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายัสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังกีตังตันหาโพโนภาวิกานันตระกาลิสัพ
สวด สวดเลย สวด
อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญ
แค่เจอ แค่เจอเชลซีก็ถึงกับช็อกตายมึงขวัญอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ
นิสยปัจจโย